สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกนะครับที่ ตั้งใจจะทำเป็นซีรีส์นะครับ ที่จะช่วย demo การเขียน Java JSP นะครับด้วย tool ตัวหนึ่งนะครับ IntelliJ IDEA นะครับ ก็ ในคลิปแรกก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ ติดตั้งเครื่องมือต่างๆที่จะใช้นะครับ เครื่องมือแรกนะครับที่เราจะต้องติดแน่นอนจะเขียน JAVA ใช่ไหมครับ ก็ต้องติดตั้ง JAVA JDK นะครับ JDK และ JRE นะครับ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับ ในส่วนของ เว็บของ Oracle JAVA เองนะครับ ใครยังไม่ติดตั้งก็ไปติดตั้งนะครับ ตัวแรกที่จะติดตั้งก็คือ JDK นะครับ JDK ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักที่ใช้ในการ compile พูดง่ายๆนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ใครจะใช้ 7 เวอร์ชัน7 หรือเวอร์ชัน8 ก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็เลือกเอาให้ตรงกับ OS ตัวเองนะครับ ดูให้ชัดว่าเป็น 32 บิตหรือ 64 บิตนะครับ ใครใช้ Mac ก็ดาวน์โหลดไปนะครับ สำหรับคลิปตัวนี้ก็ไม่ได้ เข้าไปถึงรายละเอียดของการติดตั้งก็คือแค่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งตามปกตินะครับ หรือจะไปหาดูจาก ใน YouTube อื่นๆนะครับ ที่สอนการติดตั้ง ซึ่งมันก็ไม่ยากอะไรนะครับ ตัวที่ 2 ที่จะต้องติดตั้งครับ ก็คือเป็น JRE นะครับ JRE ตัวนี้เนาะ JRE ตัวนี้จะใช้ สำหรับเวลาเรารันนะครับ ก็เลือกเอานะครับ เช่นกันก็ดู ตัว OS แล้วก็ดู ว่าเป็น 64 บิต หรือ 32 บิตนะครับ ก็ติดตั้งเข้าไป นะครับ ตัวที่ 2 ที่ติดตั้งครับ ก็จะเป็น IDE หลักที่เราจะใช้นะครับ IntelliJ นะครับ IDEA นะครับ IDEA ครับ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับ จากในเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็เลือกดูนะครับ จะเอาเป็น ให้ตรงกับ OS ตัวเองนะครับ OS เป็น Windows Linux แล้วแต่นะครับ จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็เป็น Community หรือ Ultimate นะครับ ก็ แนะนำให้เป็น Ultimate ไปเลยนะ เพราะว่ามันครบดีนะครับ ครบครันสำหรับเรื่องของเครื่องมือต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ใช้ฟรี 30 วันนะครับ แต่สำหรับ นักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยเขาจะให้ใช้ฟรีนะครับ ตลอดอายุของการเป็นนักเรียน นะครับหรือนักศึกษานะ เป็นการต่ออายุแบบปีต่อปีนะครับ ก็สามารถที่จะใช้อีเมลของสถาบันการศึกษาเข้าไป ขอใช้ฟรีได้นะครับ ก็ติดตั้งลงไปตามปกติเช่นกัน นะครับ ตัวที่ 3 ที่ต้องติดตั้งนะครับ เนื่องจากว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราจะทำเป็น เว็บแอปพลิเคชัน ดังนั้นก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ครับ ปัจจุบันนี้ก็จะมีหลายตัวนะครับ นอกจาก Tomcat แล้วก็จะมีพวก Glassfish อะไรแล้วแต่ก็สามารถที่จะใช้ได้สำหรับ ตัว IDEA ตัวนี้นะ support ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใช้ Tomcat ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นฟรีเหมือนกันนะครับ นี่เป็น Tomcat นะครับ เลือกใช้ 9 ก็ได้ 8 ก็ได้ 7 ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ลงไปตามปกตินะครับ ลงไปตามปกติเนาะ ก็ไปหาดู ใคร ลงไม่เป็นก็ไปหาดูได้นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็คงจะมีอยู่ 3 ตัวใหญ่ๆนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตั้งเสร็จแล้วเปิดหน้าตัว IDEA ขึ้นมานะครับ ก็ ลอง คลิปแรกนี่ก็เราจะลอง Hello World ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็ create new project นะครับ จะเห็นว่า IntelliJ เนี่ย support เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบพื้นฐานหรือที่ใช้ framework ต่างๆนะครับ เช่นพวก Spring นะครับ หรือพวก Maven ทั้งหลายนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ ครบเครื่องมากๆนะครับ โอเค อันนี้เรามาเลือกที่ Enterprise นะครับ Enterprise ก็ดูว่าโปรเจกต์ SDK ของเรานะครับ ใครยังไม่มีก็ไม่ขึ้น list นะครับ ก็สามารถที่จะไปติดตั้งแล้วก็ เลือกได้นะครับ เราก็จะไปชี้ที่ตัว JDK นะครับ JDK ของเรานะ เพื่อที่จะให้ได้ตัวนี้มานะครับ ส่วนเวอร์ชันนี้ก็เราก็เลือกเป็น EE7 ไปเลยนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะรันครับ ใครยังไม่มีก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นว่ามีเยอะแยะมากมายที่สามารถเขา support ได้หมดนะครับ จะเป็น Glassfish ก็ได้นะครับ หรือว่า Tomcat ก็ได้ นะครับ เราไปดู Tomcat นะครับ สมมติว่าเราลง Tomcat ไป ก็จะบอกว่า Tomcat Home อยู่ไหน แล้วก็ไปเลือกชี้ นะครับ Tomcat Home เลือกชี้ มันก็จะสามารถที่จะ Tomcat ของผมอยู่นี่เนาะสมมุตินะ ก็จะบอกว่าโอเคเป็นเวอร์ชัน7นะครับผมใช้ค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับตอนนี้มันเป็น9แล้วเนาะแต่ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่ นะครับกดโอเคไปนะครับ ก็จะขึ้นมาให้พร้อมที่จะใช้งานนะครับ3ตัวโอเค ทีนี้เราจะเลือกเป็นอะไรเอ่ย เราเลือกเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับติ๊กด้านหน้า ส่วนด้านในนี้เรายังไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับเพราะว่าเรายังพื้นฐานอยู่นะครับ เลือกเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับเวอร์ชัน 3.1 นะครับแล้วก็อย่าลืม ให้เขา create เว็บ XML ไว้ให้ด้วยนะครับโอเคกด next นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ ไปนะครับเช็คดูดีๆว่า อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่ไหนนะ โอเคกด finish นี่เขาก็จะ build เป็นโปรเจกต์ให้ นะครับ ไปดูนะครับตัวนี้ก็ library ก็เขาก็จะ import มาให้ทั้ง 2 ตัวเรียบร้อยนะครับ ทั้ง Java JDK นะครับแล้วก็ตัว Tomcat นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ละนะครับ ในส่วนของเว็บครับ มี index JSP มาให้ 1 ตัว นะครับ ก็พร้อมที่จะ ทดสอบได้ละนะครับง่ายๆนะครับก็ HTML นะครับ พื้นฐานนะ JSP demo นะครับ อันนี้ก็ได้เลยนะครับว่า เราจะ เขียนอะไรลงไปได้นะครับก็เป็น HTML ธรรมดานะครับ JSP demo ก็พร้อมที่จะรันละนะครับตรงนี้ก็จะมี เว็บ XML ให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ Java EE เนาะ ก็ ไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับ เขาทำให้หมดเนาะ สมัยนี้ ครับ ทีนี้เราจะรันนะครับเราไม่รันตรงนี้นะอันนี้มันเป็นการ preview เฉยๆนะครับการรันนะครับเราจะรันด้านบนนะครับซึ่งใครรันเป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะต้องไป config ก่อนนะครับ config ก่อน ว่า เซิร์ฟเวอร์ของเราอ่ะ อยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะครับ ก็เลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครเพิ่งลงไปครั้งแรกก็เขาจะต้องให้หา JRE นะครับก็ไปเลือกว่าจะเอา JRE ตัวไหน นะครับ ก็ถ้าเป็น Windows ก็จะเป็นพวกอยู่ใน Win C อยู่ใน C Windows System JAVA นะครับ ก็ไปเลือกให้ถูกนะว่าจะเป็น JDK หรือ JRE ตัวนี้เป็น JRE นะครับ เลือกเป็น JRE ไป <coughs> ส่วนตัวนี้ครับ on update action เวลาเรารันซ้ำจะให้ default อะไรนะครับหรือว่าจะให้ show dialog นะครับ ให้เราเลือกอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะนั้นก็เป็น port 8080 นะครับ ใครเขียน PHP อยู่ในเครื่องนะครับรันพวก WAMP หรือว่าพวกเซิร์ฟเวอร์อื่นๆอยู่นะครับ ก็จะไม่ชนกันเนาะ เพราะว่ามันคนละพอร์ตกันนะครับ อันนี้เป็นพอร์ต 8080 นะครับ ก็เลือกได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น Artifact ใครไม่มี Artifact ก็กด fix เข้าไปนะครับ ก็จะเข้าไปให้นะครับ โอเคนะ นี้เราก็รันเลยนะครับ หน้า JSP ตรงนี้ก็จะถูกโหลดขึ้นมาเป็นเพจแรกนะครับพอกดรันปุ๊บด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ก็รันเสร็จเรียบร้อยนะครับรันเสร็จเรียบร้อยละได้ผลมานะครับโอเค ทีนี้สมมติว่าเราลองแก้ไขดูนะครับครับ test นะครับ ถ้าเป็นปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราแก้ไขนะครับ เพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ ปกติเราจะกลับไปกดปุ่ม refresh นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับการเขียนปกตินะครับ เราจะต้องทำการรันซ้ำนะครับรันซ้ำหรือว่าอัปเดตนะฮะเรียกว่าอัปเดตนะครับ ก็ต้องกดตัวนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้เลือกว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ซึ่งเรา default มาเป็น update class and resource นะครับ กดโอเคดู มันก็จะรันนะ ปล่อยมันรันนิดหนึ่งนะครับ กลับไปกด refresh ครับ ถึงจะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น flow การทำงานก็จะต้องประมาณนี้นะครับ จากตรงนี้ครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ตรงเนี้ยเป็น JAVA นะครับ เพราะฉะนั้นที่เราเรียน JAVA อะไรมานะครับ สามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดแหละนะครับ การแทรกนะครับ ก็จะแทรกผ่านแท็กแบบนี้นะครับแท็กนี้ขยายนิดนึงแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเขียน JAVA ได้ละนะครับ out dot print นะครับ ได้เลยนะครับ print from JAVA ใช่ไหม ก่อนที่จะไป test ก็ อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ดูผลครับ กลับไป อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราปริ้นมาจาก JAVA นะครับ นั้น สบายๆเลยนะครับ เรานึกอะไรนะครับ หรือว่าเรียนอะไรมาที่เกี่ยวกับ JAVA ก็สามารถที่จะเอามาเขียนอันนี้ได้หมดนะครับ เช่น loop นะ for ใช่ไหมครับ ที่เรียนมา int i เท่ากับ 1 i น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ i บวกบวก นี่ก็จะเป็นการ loop 10 รอบนะครับ โอเค ครับ ก็ 10 รอบนะครับ นี่ก็คือพื้นฐานง่ายๆนะครับ บวก i นะครับ นี่ก็ นั้นเลยนะครับ ลองเล่นดูเลยนะครับ อะไรที่เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับ JAVA นะครับ เราก็สามารถที่จะ ครับ เอามาใช้ได้หมดในส่วนของ JSP นะครับ โอเค ก็เป็นเบื้องต้นนะครับที่จะสามารถใช้งานตัว IntelliJ ที่จะทำ เขียน JAVA JSP ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูให้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาดูเรื่องอื่นๆเพิ่มขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ แค่นี้นะครับครับ